พูดถึงเรื่องของยาไอซ์ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังสามารถไปยึดไอซ์ได้ล็อตใหญ่600กว่ากิโลกรัมนะครับมูลค่ากว่า600ล้านบาทกำลังจะส่งไปยังภาคใต้เพื่อจะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีปลายทางที่ออสเตรเลียไปดูนาทีการจับกลุ่มครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสะกดรอยขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่นะครับที่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาก่อนจะจับกุมผู้ต้องหาได้7คนพร้อมกับของกลางเป็นไอซ์ถึง14กระสอบเนี่ยคุณผู้ชมเปิดหลังรถออกมาคืออัดแน่นเต็มคันรถเลยนะครับ
ค่ะ
เต็มไปหมด คือไอซ์เนี่ยถูกบรรจุอยู่ในถุงชาจีน631ห่อเจอของกลางเป็นมือถืออีก8เครื่องแล้วก็มีรถเก๋งรถกระบะ3คันที่ใช้เป็นรถขนยาเบื้องต้นตำรวจก็เลยยึดและก็อายัดทรัพย์ของขบวนการในนี้เอาไว้นะครับมีบ้านอีกหนึ่งหลังด้วยพร้อมที่ดินมูลค่าทั้งหมดเนี่ย5,100,000 บาท พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด อธิบายครับว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง7คนสารภาพนะครับว่าร่วมกันขนไอซ์จากอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมไปส่งให้กลุ่มเครือข่ายยาเสพติดที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อจะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ตำรวจได้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของขบวนการขนลำเลียงยาเสพติดนี้ตลอด1เดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งจับกลุ่มตัวได้โดยมีข้อมูลนะครับว่ายาเสพติดล็อตนี้เนี่ยถ้าเกิดผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้านจะมีปลายทางก็คือที่ออสเตรเลียถ้าเกิดไอซ์ล็อตใหญ่631กิโลกรัมนี้ไปถึงที่ต่างประเทศได้เนี่ยมูลค่าของมันจะพุ่งสูงกว่า600ล้านบาท หลังจากนี้เดี๋ยวจะขยายผลจับกุมหัวหน้าขบวนการแล้วก็เครือข่ายที่เหลือต่อไปนะครับ
ค่ะ